โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นงาน เลี่ยม เหรียญนะฮะเหรียญเอ่อ เหรียญสี่เหลี่ยมนะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมแนวตั้งนะฮะเป็นเหรียญจตุรเทจตุรเทวานะฮะเหรียญจตุรเทวา ก็เหมือนกับ ถ้าลูกค้าท่านนี้เข้ามาทิ้งสามองค์นะฮะก็แกะลายเหมือนกันเลยครบเซตครับเพราะเคยทำไปแล้วลักษณะแบบเดียวกันก็เลยอยากน่าจะอยากจะได้ให้ลายลายหน้าตาเหมือนกันทั้งหมดนะฮะ แกะลายธรรมดานะครับองค์สามรอนติดไข่ปลาข้างๆมาเรื่อยๆเหมือนเดิมข้างหลังก็ เป็นแข้งสิงแผ่นเล็กแผ่นหลังนะเล็กๆๆนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ทำไปก็อยู่ที่ น้ำหนักใช้ทองอยู่ที่ สี่จุดหกสาม กรัมนะขอบแคบ สี่จุดหกสาม กรัม สลึงขวาๆนะสำหรับเหรียญนี้ ก็ ประมาณนี้สำหรับเหรียญนี้ส่วนตัวเหรียญเป็นเหรียญจตุรเทวาน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะหลังเรียบ ไม่แน่ใจว่าวัดไหนเลยนะครับผมจตุเทวามี มีหลวงพ่ออยู่ท่านหนึ่งที่ดังมากนะครับ เสิร์ชใน Google นี่ก็ขึ้นมาทุกมีแต่หลวงพ่อนั้นเลยนะแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่เหรียญของหลวงพ่อท่านนั้นวัดนั้นหรือเปล่านะครับก็เลยไม่กล้าพูดนะครับ ต้องให้ผู้รู้มาอธิบายนะเพราะมันจะต่างกันตรงยันตรงกลางนะครับ ที่มันไม่เหมือนกันคนอื่นอันรุ่นอื่นเขาเป็นโค้งวนๆนะอันนี้มันเป็นยันผมก็เลย ไม่รู้ว่ามาจากวัดไหนหาข้อมูลไม่เจอเลยนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นเหรียญจตุรเทวาแน่ๆนะสี่มุมสี่ทิศเนี่ยครับ โอเค ทองอยู่ที่ สี่จุดหกสาม กรัมสลึงกว่าๆนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวสำหรับคลิปนี้ก็หลังคลิปเลยนะครับผมส่วนช่องทางติดต่อ คิว อาร์ Code ผมจะแปะไว้ต้นคลิปนะครับส่วนช่องทางอื่นๆผมจะ อ่าผมจะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะเลื่อนลงมาข้างล่างดูนะครับใต้คลิปคำอธิบายทั่วไปจะมีรายละเอียดต่างๆช่องทางที่ท่านสะดวกนะครับก็ยินดีตอบทุกคำถามทักเข้ามาแอดไลน์เข้ามาคุยแต่ช่องทางแอดไลน์จะเป็น ไลน์แอดจะเป็นช่องทางที่ตอบไวที่สุดก็ทักเข้ามาคุยกันก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานก่อพระงานจิวเวลรี่นะครับสวัสดีครับผม